แล้วค่ะ พอเราเย็บ คุ้นคอเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่สายนะคะ เย็บยึดตรงนี้ให้เขาติดกันกับแผ่นซับในนะคะ ส่วนด้านหลัง ก็ทำอย่างนี้นะคะไขว้ก็ได้ตรงก็ได้เราเย็บติดเลย นะคะใส่ยางยืดตรงนี้กับตรงนี้ที่ระดับเดียวกันกับใต้อกนะคะ นี่ให้ระดับตรงนี้นะคะเขาจะยึดเพื่อให้แน่นหนานะคะลองไปทำดูนะคะ ดูวิดีโอที่สอนเลยนะคะเป็นตอนๆนะคะทำไว้เป็นตอนๆแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนๆเข้ามาชมนะคะวิธีทำ เสื้อยกทรง แบบแฟชั่นนะคะ วันนี้เรามาตัด เตรียมพร้อมที่จะไปเย็บนะคะอันนี้ส่วนที่เป็นเต้าชั้นที่อยู่ด้านในนะคะ ทีนี้จะต้องตัดสายเตรียมไว้นะคะเอาประมาณนี้ประมาณ สายก็จะยาวประมาณ ก็วัดจากไหล่หน้าไปถึงข้างหลังนะคะกะเอาแต่ว่ามันก็เดี๋ยวมันยังไม่แน่นอนคือตัดไว้ประมาณนี้นะคะ ประมาณ1 ฟุตครึ่งนะคะตัดเตรียมไว้ความกว้างก็แล้วแต่เราคราวนี้ส่วนที่เป็นชั้นซับในเนี่ย มันจะต้องมีฐานเต้าเหมือนกันเพื่อที่จะมาเกาะตรงนี้ใส่ยางนะคะนักเรียนก็ตัดไว้แค่นี้ นะคะตัดไว้ลักษณะนี้ ตัดไว้ลักษณะนี้นะคะทำเครื่องหมายไว้อันนี้ด้านข้าง อันนี้ด้านกลางเดี๋ยวเราจะต่อกลางนะคะ เตรียมไว้ทีนี้ส่วนที่เป็นเต้า ก็จะต้อง เย็บ ตัวข้างในไว้อย่างนี้นะคะเหมือนเราเย็บตัวนอกทุกครั้งเลยเราต่อตะเข็บนี้ต่อตะเข็บนี้ต่อนี้เตรียมไว้แล้วก็ใส่โค้งนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะตัวสั้นๆเป็นตัวซับในที่จะไปเกาะกับตัวนอก ทีนี้ด้านในนี้ ให้เราคว่ำลงอย่างนี้นะคะคว่ำลงอย่างนี้เพื่อที่จะให้ส่วนนี้ติดกับเนื้อเรา แล้วเดี๋ยวส่วนนี้ เขาก็จะไปเกาะกับตัวโชว์เดี๋ยวเราจะเอาตัวโชว์มาโอบตรงนี้นะคะทีนี้ให้ดูว่า เราไม่ต้องไปเกาะ ส่วนนี้กับอันนี้เลยนะคะมันจะทำให้ตึงแล้วก็หย่อนไว้แล้วเราเกาะแต่เฉพาะด้านข้างสองข้างอย่างนี้นะคะนี่ เกาะเฉพาะด้านข้างสองข้างอย่างนี้เตรียมไว้ข้างบนก็เปิดไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำติดกับไอตัวโชว์ทีนี้ฟองน้ำก็ใช้แบบสามเหลี่ยมเอามาเทิร์นกันแล้วก็เย็บติดกันอย่างเงี้ยสองชิ้นมาต่อกันนะคะ เพราะว่าชิ้นเดียวมันไม่พอ ฟองน้ำทรงสามเหลี่ยมนะเราก็เอามาเทิร์นกันเย็บติดกันไว้อย่างนี้ ถ้าคนไหน เราเตรียมไว้อย่างนี้นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาทำไอตัวโชว์มาทับข้างบนแล้วเราก็ไปประกอบนะคะ ตอนนี้ มีขันใช้ขันให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ ครอบลงมาอย่างนี้นะคะครอบลงมาทีละเต้า นะเราก็จัดเขา ข้างบนนี้ก็เนาไปรอบนึงแล้วใครชอบต่ำก็ตัดออกได้เลยนะถ้าใครชอบสูงก็เอาตามสูงถ้าใครชอบแค่ไหนก็เอาได้เลย ทีนี้เราก็ต้องจัดให้ส่วนโค้งนี้มันอยู่ตรงนี้คราวนี้ตรงนี้ นะคะ ตะเข็บสองอันนี้เราเนาให้เขาติดกันนะคะเนาให้เขาติดกันของอันซับในกับของตัวนั้นเราจะเย็บที่นี่เลยก็ได้หรือจะมาเย็บกดทับตรงข้างนอกเลยก็ได้แต่ก็จะเว้นระยะห่างตรงมุมนี้นะคะ อย่างอันนี้ยังไม่ได้เนานี่ก็เอาครอบลงไปนะคะครอบลงไปอย่างนี้ ครอบลงไปรักษาฐานล่างให้เขาอยู่ระดับนี้แล้วเราก็เอาชิ้นนี้ ครอบมานะคะเอาชิ้นนี้ครอบมา ค่อยๆ ดึงมานะคะตะเข็บตรงโค้งนี้ตรวจดูด้านบนด้วยด้านบนนี้เราอยากให้เขา อยู่สูงแค่ไหนก็จัดเอานะคะ จัดให้สวยงามให้เหมือนข้างนั้นนะก็เล็งดูข้างนั้นเราวางไว้ยังไง ก็วางไว้ให้เหมือนกัน นี่พอได้อย่างนี้แล้ว ก็พลิกอันนี้ขึ้นไปคราวนี้จับตะเข็บนี้กับตะเข็บอันนี้ ของซับในเนี่ย ดึงลงมานะคะ จัดให้เขา ตรงกัน นะคะ จัดให้เขาตรงกัน แล้วก็เนา ยึดไว้นะคะเนาจากกลางมานี่นะคะ เนาจากกลางมานี่อันของฝั่งนี้รอยเดินล้มตะเข็บไปแล้วมันก็เลยมันจะได้ทรงมันจะได้ตรง ก็เนาทับกันไปเลยนะคะ ต้องตรงนี้ไปเลยก็ได้นะคะยึดให้เขาติดกัน ส่วนข้างบนเดี๋ยวกุ้นนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะสวยงามแล้ว กุ้นก็หาผ้ายืดแบบนี้นะคะ เช็คด้านข้างนี้ให้มันสวยเหมือนกันนะเราก็ตัดเตรียมไว้นี่ถ้าอย่างอันนี้นี่ เราก็ต้องแต่งเส้นให้เขาเสมอกันรอไว้ก่อน ก็โดยหงายอันนี้ขึ้นนะคะ เอาผ้ายืดเหมือนกันที่เป็นเทปอย่างเงี้ย นะคะเขามีขายสีดำ อันนี้ชิ้นหลัง ก็นักเรียนก็พับตรงนี้นะคะโพ้งแล้วก็พับใส่ยางนะคะพับใส่ยางแล้วก็เย็บต่อตะเข็บที่นี่นะคะ พับใส่ยางแล้วก็ต่อตะเข็บที่นี่แล้วก็ ใส่สายได้เลยนะคะ แล้วค่ะ พอเราเย็บ คุ้นคอเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่สายนะคะ เย็บยึดตรงนี้ให้เขาติดกันกับแผ่นซับในนะคะ ส่วนด้านหลัง ก็ทำอย่างนี้นะคะไขว้ก็ได้ตรงก็ได้เราเย็บติดเลย นะคะใส่ยางยืดตรงนี้กับตรงนี้ที่ระดับเดียวกันกับใต้อกนะคะ นี่ให้ระดับตรงนี้นะคะเขาจะยึดเพื่อให้แน่นหนานะคะลองไปทำดูนะคะ ดูวิดีโอที่สอนเลยนะคะเป็นตอนๆนะคะทำไว้เป็นตอนๆแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนๆเข้ามาชมนะคะวิธีทำ เสื้อยกทรง แบบแฟชั่นนะคะสวัสดีค่ะ